-1 บทที่ 7 หลักพันธุศาสตร์เบื้องต้น Basic Principle of Genetics พันธุศาสตร์ Genetic เป็นการศึกษาเกี่ยวกับการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรม Genetic Character ซึ่งหมายถึงลักษณะที่สามารถถ่ายทอดจากชั่วรุ่นหนึ่งมายังชั่วรุ่นถัดไปได้ ลูก ที่เกิดจากพ่อแม่คู่หนึ่งอาจจะลักษณะทางพันธุกรรมบางอย่างที่คล้ายกับลักษณะทางพันธุกรรมในพ่อ และแม่ได้อย่างไรก็ตามลักษณะทางพันธุกรรมลักษณะเดียวกัน อาจมีความแตกต่างกันออกไปใน สมาชิกแต่ละคน แต่ละตัวในประชากรก็ได้เรียกความแตกต่างของลักษณะทางพันธุกรรมนี้ว่า ความแปรผันทางพันธุกรรม Genetic Variation ความแปรผันทางพันธุกรรมแบ่งได้เป็น2ประเภท คือความแปรผันทางพันธุกรรมแบบไม่ต่อเนื่อง Discontinuous Variation ซึ่งเป็นความแปรผันที่สามารถแยกลักษณะต่างๆออกจากกันได้ ชัดเจนถูกควบคุมด้วยยีนหนึ่งคู่เช่นการมีลักยิ้มหรือไม่มีลักยิ้มการมีติ่งหูหรือไม่มีติ่งหูหมู่เลือดระบบ ABO ส่วนความแปรผันทางพันธุกรรมอีกแบบ คือความแปรผันทางพันธุกรรมแบบต่อเนื่อง Continuous Variation ซึ่งเป็นความแปรผันที่ไม่สามารถแยกลักษณะต่างๆออกจากกันได้ชัดเจน มักถูกควบคุมด้วยยีนมากกว่าหนึ่งคู่เรียกว่า polygene Polygene ลักษณะที่เป็นความแปรผันทางพันธุกรรมแบบต่อเนื่อง เช่นความสูงของมนุษย์สีผิวสีตาสีผม ซึ่งลักษณะทางพันธุกรรมไม่ว่าจะมี ความแปรผันทางพันธุกรรมแบบใดจะต้องมีการถ่ายทอดจากชั่วรุ่นหนึ่ง ไปยังอีกชั่วรุ่นหนึ่งได้ในบทนี้ จะอธิบายถึงรูปบการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมพื้นฐานเป็นหลัก 1. คำศัพท์พื้นฐานทางพันธุศาสตร์ Basic Terminology Genetic ยีน ยีน เป็นหน่วยที่ควบคุมลักษณะทางพันธุกรรมของสิ่งมีชีวิต ยีนเป็นส่วนหนึ่งของ DNA ที่เป็นสารพันธุกรรมในสิ่งมีชีวิตทุกชนิด โดยจะมีรูปแบบของยีนที่แตกต่างกันออกไป เรียกรูปแบบของยีนที่แตกต่างกันออกไปนี้ว่า อัลลีล อาเรล ตัวอย่างเช่นยีนที่ควบคุมลักษณะเมล็ดถั่วลันเตา จะมีแถนงบนโครโมโซมคู่เหมือน homologous chromosome ตรงกันแต่อาจมีรูปแบบอัลลีลเป็น R ที่ควบคุมลักษณะเมล็ดกลมหรือมีรูปแบบอัลลีล R ที่ควบคุมลักษณะเมล็ดขรุขระถ้ายีนคู่หนึ่งมี รูปแบบของอัลลีลตรงกันจะเรียกสภาพของอัลลีลคู่นี้ว่า homozygous homozygous เช่น RR หรือ R แต่ถ้ายีนคู่เดียวกันแต่มีรูปแบบของอัลลีลแตกต่างกัน จะเรียกสภาพของอัลลีลคู่นี้ว่า heterozygous heteroix เช่นระแสดงดงภาพ ดูภาพประกอบ ชีววิทยาม.4 หมู่ 6 หน้า 2 จาก 14 -2 คู่ของอัลลีลที่ทำหน้าที่ควบคุมลักษณะทางพันธุกรรมนี้เรียกว่า จีโนไทป์ จีโนไทป์ และเรียกลักษณะที่แสดงออกมาหรือปรากฏออกมาสัมพันธ์กับจีโนไทป์นั้นว่า ฟีโนไทป์ เฟโนไทป์ โดยลักษณะที่แสดงออกมาเมื่อเซลล์หรือสิ่งมีชีวิตเป็นเฮทีโรโกเตเรียกลักษณะนั้นว่าเป็น ลักษณะเด่น dominant เช่นถั่วลันเตาที่มีจีโนไทป์ราจะแสดงลักษณะเมล็ดกลมดังนั้นลักษณะ เมล็ดกลมจึงเป็นลักษณะเด่น ถ้าลักษณะใดที่ถูกข่มเมื่อเซลล์หรือสิ่งมีชีวิตเป็น heterozygote เรียก ลักษณะนี้ว่าเป็นลักษณะด้อย recessive เช่นลักษณะเมล็ดขรุขระของถั่วลันเตาที่มีจีโนไทป์ราจะไม่ แสดงออกดังนั้นลักษณะเมล็ดขรุขระของถั่วลันเตาจึงเป็นลักษณะด้อย 2. การถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมของเมนเดล Mendelian Genetics นักวิทยาศาสตร์เริ่มมีการศึกษาเกี่ยวกับการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรม เพื่อการ ปรับปรุงพันธุ์ของพืชและสัตว์แต่บุคคลสำคัญในการอธิบายเกี่ยวกับการถ่ายทอดลักษณะทาง พันธุกรรมของสิ่งมีชีวิตคือแกรเกอร์ เมนเดล กริกอร์เมนเดล ซึ่งได้รับการยกย่องให้เป็นบิดาแห่ง วิชาพันธุศาสตร์เมนเดลเป็นนักวิทยาศาสตร์ชาวออสเตรีย ปัจจุบันอยู่ในประเทศสาธารณรัฐเช็ก และ เป็นบาทหลวงที่ศึกษาการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมต่างๆ 7 ลักษณะในต้นถั่วลันเตา Garden Pea Pisum sativum การที่เมนเดลเลือกใช้ถั่วลันเตามีส่วนช่วยให้เมนเดลประสบความสำเร็จในการทดลอง หลายประการเช่นถั่วลันเตาเป็นพืชที่มีวงชีวิตสั้น ประมาณ 1 ปี สามารถเพาะปลูกได้ง่ายรวมไปถึง ลักษณะที่เมนเดลนำมาใช้ในการพิจารณาเป็นลักษณะที่สังเกตเห็นความแปรผันได้ชัดเจน นอกจากนี้ ดอกถั่วลันเตาเป็นดอกที่มีการถ่ายเรณูในดอกเดียวกัน self pollination ซึ่งดอกแบบนี้ช่วยให้เมน เดลสามารถควบคุมการทดลองได้อย่างมีประสิทธิภาพดีขึ้น ชีววิทยาม.4 หมู่ 6 หน้า 3 จาก 14 -3 การทดลองของเมนเดลทำได้โดยการนำดอกของต้นถั่วลันเตามาตัดอับเรณู anther ของ เกสรเพศผู้ออกเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดการถ่ายเรณูเกิดขึ้นภายในดอกเดียวกันได้ จากนั้นเมนเดลจึงงน พู่กันไปเขี่ยเรณู pollen จากดอกของต้นถั่วลันเตาที่สนใจแล้วมาป้ายไว้บนยอดเกสรเพศเมย เพื่อให้ เกิดการถ่ายเรณูต่อไปแล้วจึงนำเมล็ดที่ได้จากการปฏิสนธิไปปลูกต่อ หลังจากนั้นจึงทำการจดบันทึก และวิเคราะห์ข้อมูลลักษณะและจำนวนลูกที่เกิดขึ้นการทดลองของเมนเดลแสดงได้ดังภาพ ดูภาพ ประกอบ การทดลองของเมนเดลเป็นการทดลองกับต้นถั่วลันเตาสายพันธุ์แท้ True Breeding Line ซึ่งเป็นสายพันธุ์ที่สามารถผสมกันเองได้โดยที่ลูกที่เกิดขึ้นจะมีลักษณะเหมือนต้นพ่อแม่ทุกชั่วรุ่น ในที่นี้จะยกตัวอย่างการทดลองผสมพันธุ์ของต้นถั่วลันเตาที่พิจารณาเพียงหนึ่งลักษณะหรือ Monohybrid Cross ระหว่างลักษณะเมล็ดกล Round Seed และเมล็ดขรุขระ Wrinkled Seed โดยกำหนดให้รุ่นพ่อแม่ที่เรียกว่า P Generation Parental Generation เป็นการผสมระหว่างต้น ถั่วลันเตาที่มีลักษณะเมล็ดผลกลม ผสมกับต้นถั่วลันเตาเมล็ดขรุขระ ผลปรากฏว่าลูกที่เกิดขึ้นในรุ่นถัด มาคือรุ่น F1 First Filial Generation มีลักษณะเมล็ดกลมทั้งหมดจากนั้นเมื่อปล่อยให้ต้นถั่วลันเตา ในรุ่น F1 ถ่ายเรณูในดอกเดียวกัน Self Pollination พบว่าลูกรุ่น F2 Second Filial Generation ที่เกิดขึ้นมีลักษณะเป็นเมล็ดกลม ลักษณะเมล็ดขอรุชอรับประมาณ 3 ต่อ 1 ดังภาพ ดูภาพประกอบ ชีววิทยาม.4 หมู่ 6 หน้า 4 จาก 14 -4 เมื่อเมนเดลทดลองคล้ายกับตัวอย่างที่ยกมากับลักษณะอื่นๆ เมนเดลพบว่าลูกรุ่น F2 ที่เกิดขึ้นมีอัตราส่วนฟีโนไทป์ที่ประมาณ 3 1 เช่นกันทั้งหมดเมนเดลจึงอธิบายไว้ว่าลักษณะของต้นถั่วลันเตา ถูกควบคุมด้วย factor คำว่า factor หมายถึงยีนในปัจจุบันที่อยู่เป็นคู่เมื่อมีการสร้างเซลล์ สืบพันธุ์ขึ้น factor เหล่านี้จะยกออกไปยังแต่ละเซลล์สืบพันธุ์แล้วจงมีการรวมกลุ่มกันใหม่อีกครั้งหนึ่ง เมื่อมีการปฏิสนธิเกิดขึ้นตัวอย่างเช่นถั่วลันเตาที่มีเมล็ดกลมในรุ่น P เชียนจีโนไทป์ได้เป็น RR ส่วน ลักษณะเมล็ดขรุขระสามารถเขียนจีโนไทป์ได้เป็น R สำหรับในเมล็ดกลมเมื่อมีการเซลล์สืบพันธุ์จะสร้าง ได้แบบเดียวกันเท่านั้นโดยเซลล์สืบพันธุ์จะมีอัลลีล R เท่านั้นส่วนในเมล็ดขรุขระก็เช่นเดียวกันเซลล์ สืบพันธุ์จะพบเฉพาะอัลลีล R เท่านั้นดังนั้นเมื่อเกิดการปฏิสนธิขึ้นลูกรุ่น F1 ที่มีลักษณะเมล็ดกลม ทั้งหมดจึงมีจีโนไทป์เป็น R โดยอัลลีล R มาจากต้นที่มีจีโนไทป์เป็น RR และอัลลีล R มาจากต้นที่มี จีโนไทป์เป็น R ต่อมาเมื่อผสมพันธุ์ใจดอกเดียวกันของลูกรุ่น F1 พบว่าพืชในรุ่น F1 สามารถสร้าง เซลล์สืบพันธุ์ได้ 2 แบบ คือเซลล์สืบพันธุ์ที่มีอัลลีล R และเซลล์สืบพันธุ์ที่มีอัลลีล R เมื่อมีการปฏิสนธิลูก ที่เกิดขึ้นจึงสามารถแสดงผลออกมาได้ดังตาราง แสดงได้ดังภาพ เรียกตารางนี้ว่าตารางพุนเนต Punnett square โดยวิธีการสร้างตารางนี้คือเขียนรูปแบบที่เป็นไปได้ทั้งหมดของเซลล์สืบพันธุ์ใน ต้นพ่อและต้นแม่จากนั้นจึงเข้าคู่กันผลปรากฏว่าลูกรุ่น F2 ที่เกิดขึ้นมีจีโนไทป์3แบบและมีอัตราส่วน จีโนไปเป็นคือ RR R R เท่ากับ1ต่อ2ต่อ1และมีฟีโนไทป์2แบบซึ่งมีอัตราส่วนฟีโนไทป์เป็นลักษณะ ของเมล็ดกลมต่อเมล็ดขรุขระเท่ากัน3ต่อ1แสดงได้ดังภาพ ดูภาพประกอบ ชีววิทยาม.4 หมู่ 6 หน้า 5 จาก 14 -5 จากการทดลองผสมพันธุ์ถั่วลันเตาแบบ monohybrid cross นำไปสู่กฎข้อที่ 1 ของเมน เดลที่เรียกว่ากฎการแยก Law of Segregation ซึ่งมีใจความสำคัญของกฎข้อนี้ คืออัลลีลที่อยู่ เป็นคู่อัลลีลกันบนโครโมโซมคู่เหมือน homologous chromosome จะแอนกออกจากกันใน ระหว่างการสร้างเซลล์สืบพันธุ์โดยเซลล์สืบพันธุ์แต่ละเซลล์จะได้รับอัลลีลใดอัลลีลหนึ่งเท่านั้น จากรูอัล ลีลเดียวกันหลังจากนั้นเมื่อมีการปฏิสนธิอัลลีลของแต่ละเซลล์สืบพันธุ์จะกลับเข้ามาคู่กันใหม่ได้อีก ครั้งหนึ่ง กฎแห่งการแยกสอดคล้องกับระยะแอนาเฟส I Anaphase II ขององค์การแบ่งเซลล์แบบไม โอซีสอซึ่งเป็นระยะที่มีการแยกออกจากกันของโครโมโซมคู่เหมือน homologous chromosome ไปยังแต่ละเซลล์ นอกจากนี้เมนเดลยังได้ทำการทดลองผสมต้นถั่วลันเตาที่มีการพิจารณาลักษณะพร้อมกัน 2 ลักษณะเรียกการผสมที่พิจารณา 2 ลักษณะไปพร้อมกันแบบนี้ว่า dihybrid cross เช่นถ้าทำการ ผสมระหว่างถั่วลันเตาที่มีลักษณะเมล็ดกลมสีเหลืองที่เป็นสายพันธุ์แท้กับต้นถั่วลันเตาที่มีลักษณะเมล็ด ขรุขระสีเขียวในรุ่นพ่อแม่ P generation พบว่าลูกกรุ่น F1 ที่เกิดขึ้นจะมีลักษณะเมล็ดกลมสีเหลือง ทั้งหมดและนำลูกกรุ่น F1 ผสมกันเองพบว่าลูกกรุ่น F2 ที่เกิดขึ้นจะมีลักษณะเมล็ดกลมสีเหลือง เมล็ด กลมสีเขียว เมล็ดขรุขระสีเหลือง เมล็ดขรุขระสีเขียวเท่ากับ9ต่อ3ต่อ3 1 ชีววิทยาม.4 หมู่ 6 หน้า 6 จาก 14 ลบ 6 จากการทดลองจะเห็นว่ารุ่น P ซึ่งเป็นสายพันธุ์แท้สามารถเขียนจีโนไทป์ของลักษณะเมล็ด กลมสีเหลืองคือ RRYY อัลลีล Y แทนลักษณะเมล็ดสีเหลืองที่เป็นลักษณะเด่น และอัลลีล Y แทนลักษณะ เมล็ดสีเขียวที่เป็นลักษณะด้อย และลักษณะเมล็ดขอรุชอระสีเขียวเจียนได้เป็นร้อยเมื่อมีการสร้างเซลล์ สืบพันธุ์และมีการปฏิสนธิกันลูกรุ่น F1 ที่ได้ที่เป็นเมล็ดกลมสีเหลือง จึงเขียนจีโนไทป์ออกมาได้เป็น ร้อยซึ่งลูกรุ่น F1 ที่เกิดขึ้นนี้สามารถสร้างเซลล์สืบพันธุ์ได้ 4 แบบโดยอัลลีล R อาจจะไปกับอัลลีล Y หรือ Y ก็ได้เช่นเดียวกับอัลลีล R อาจจะไปกับอัลลีล Y หรือ Y ก็ได้ ซึ่งการรวมกลุ่มของอัลลีลแต่ละยีนนี้ สามารถเกิดขึ้นได้อย่างอิสระต่อกัน เมื่อเซลล์สืบพันธุ์แต่ละแบบเกิดการเข้าคู่กันใหม่อีกครั้งในการ ปฏิสนธิจึงส่งผลให้เกิดลูกรุ่น F2 ที่มีอัตราส่วนแตกต่างกันออกไป แสดงได้ดังภาพ ดูภาพประกอบ ชีววิทยาม.4 หมู่ 6 หน้า 7 จาก 14 ลบ 7 จากการผสมพันธุ์แบบไดไฮบริดครอสนี้เกิดเป็นกฎอที่ 2 ของเมนเดลหรือกฎแห่งการ รวมกลุ่มกันอย่างอิสระ Law of Independent Assortment ขึ้นและเมื่อนำมาประยุกต์กับความรู้ เกี่ยวกับโครโมโซมทำให้กฎข้อที่ 2 มีใจความสำคัญคือ ยีนที่ควบคุมลักษณะต่างๆ ที่อยู่บนคนละ คู่ของโครโมโซมสามารถเกิดการจัดรวมกลุ่มกันได้อย่างอิสระ ในขณะที่มีการสร้างเซลล์สืบพันธุ์ ซึ่ง กฎข้อที่ 2 ของเมนเดลนี้จะสอดคล้องกับการแบ่งเซลล์ระยะเมทาเฟส I Metaphase I ขององค์การแบ่ง เซลล์แบบไมโอซิสซึ่งจะมีการจัดเรียงโครโมโซมที่แตกต่างกันออกไปแบบสุ่ม ส่งผลให้เซลล์สืบพันธุ์ได้ รับอัลลีของแต่ละยีนมารวมกันแบบอิสระ การประยุกต์ใช้ความน่าจะเป็นกับการคำนวณทางพันธุศาสตร์ ในการคำนวณทางพันธุศาสตร์นักชีววิทยานิยมใช้หลักความน่าจะเป็นในการคำนวณ เนื่องจากเป็นวิธีการที่กระชับและรวดเร็วกว่าการสร้างตารางพุนเนตที่ใช้เวลานานกว่า ซึ่งความน่าจะ เป็น probability หมายถึงแนวโน้มหรือความน่าจะเป็นของเหตุการณ์ใดเหตุการณ์หนึ่งที่อาจเกิด ขึ้นได้เช่นการโยนเหรียญหนึ่งครั้งมีความน่าจะเป็นออกเหรียญด้านหัวเท่ากับเศษ1ส่วน2และมีความน่าจะ เป็นออกเหรียญด้านก้อยเท่ากับเศษ1ส่วน2เช่นกันโดยหลักความน่าจะเป็นที่นักชีววิทยานำมาใช้มี2กฎคือ กฎแห่งการคูณ multiplication rule และกฎแห่งการบวก addition rule กฎแห่งการคูณใช้เมื่อมีเหตุการณ์2เหตุการณ์ที่เป็นอิสระต่อกันโดยความน่าจะเป็นรวม สามารถหาได้จากความน่าจะเป็นของเหตุการณ์หนึ่ง คูณกับความน่าจะเป็นจองอีกเหตุการณ์หนึ่งได้ เช่นความน่าจะเป็นในการทอยลูกเต๋า2ครั้งให้หงายหน้าเป็นหมายเลข 5 ทั้ง2ครั้งคำนวณได้จาก ในการทอยลูกเต๋าแต่ละครั้งจะมีความน่าจะเป็นในการหงายหน้าเป็นหมายเลข 5 เท่ากับเศษ1ส่วน6ทั้ง2ครั้งดังนั้นความน่าจะเป็นรวมทั้งหมดจึงมีค่าเท่ากับเศษ1ส่วน6 x เศษ1ส่วน6เท่ากับเศษ1ส่วน36ตามกฎแห่งการคูณ ขณะที่กฎแห่งการบวกใช้เมื่อมีเหตุการณ์2เฟตุการที่ไม่สามารถกิจขึ้นพร้อมกันได้ เมื่อ เกิดเหตุการณ์หนึ่งแล้วจะไม่สามารถเกิดอีกเหตุการณ์หนึ่งได้ mutually exclusive event ความน่า จะเป็นรวมสามารถหาได้จากความน่าจะเป็นของเหตุการณ์หนึ่ง บวกกับความน่าจะเป็นของอีก เหตุการณ์หนึ่งได้เช่นในการทอยลูกเต๋าหนึ่งครั้งจงหาความน่าจะเป็นที่หงายหน้าหมายเลข 4 หรือหงาย หน้าหมายเลข 5 ซึ่งเหตุการณ์ทั้งสองเหตุการณ์นี้ไม่สามารถเกิดขึ้นพร้อมกันได้ ถ้าลูกเต๋าหงายหน้า 4 แล้วว่าจะไม่มีทางที่จะหงายหน้า 5 ด้วย ดังนั้นความน่าจะเป็นนี้จึงหาได้จากในการทอยลูกเต๋าหนึ่งครั้ง มีความน่าจะเป็นที่หงายหน้าหมายเลข 4 เท่ากับเศษ1ส่วน6และความน่าจะเป็นที่หงายหน้าหมายเลข 5 เท่ากับเศษ1ส่วน6ดังนั้นความน่าจะเป็นที่ลูกเต๋าจะหงายหน้าหมายเลข 4 หรือหน้าหมายเลข 5 จึงมีค่าเท่ากับ เศษ1ส่วน6บวกเศษ1ส่วน6เท่ากับเศษ2ส่วน6เท่ากับเศษ1ส่วน3ตามกฎแห่งการบวก ดูตัวอย่างประกอบ ชีววิทยาม.4 หมู่ 6 หน้า 8 จาก 14 ลบ 8 ตัวอย่างที่ 1 ชีววิทยาม.4 หมู่ 6 หน้า 9 จาก 14 ลบ 9 ตัวอย่างที่ 2 การผสมทดสอบ Test Cross เป็นการตรวจสอบจีโนไทป์ของสิ่งมีชีวิตที่มีเป็นลักษณะเด่นว่า มีลักษณะของจีโนไทป์เป็นแบบ Homozygous Dominant AA หรือ Heterozygous AA โดยน สิ่งมีชีวิตที่สงสัยมาผสมพันธุ์กับสิ่งมีชีวิตที่เป็นตัวทดสอบ Tester ที่มีจีโนไทป์เป็น Homozygous Recessive AA แล้วพิจารณาสัดส่วนของลูกที่เกิดขึ้น ซึ่งลูกที่เกิดขึ้นจะมีได้2กรณี คือถ้าลูกที่เกิด ชิ้นแสดงลักษณะเด่นทั้งหมดแสดงว่าสิ่งมีชีวิตที่สนใจมีจีโนไทป์เป็นแบบ Homozygous Dominant แต่ถ้าลูกที่เกิดขึ้นมีทั้งลักษณะเด่นและลักษณะด้อยในอัตราส่วน1ต่อ1แสดงว่าสิ่งมีชีวิตที่สนใจมี ลักษณะเป็น heterozygote จากที่ได้กล่าวมาจะพบว่าการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมที่ลักษณะหนึ่งไม่สามารถข่มอีก ลักษณะหนึ่งได้สมบูรณ์ทำให้สิ่งมีชีวิตที่มีจีโนไทป์เป็น heterozygote แสดงลักษณะฟีโนไทป์ออกมา ก้ำกึ่งระหว่างทั้งสองลักษณะตัวอย่างเช่นสีของดอกลิ้นมังกร Snapdragon ถูกควบคุมด้วย ชีววิทยาม.4 หมู่ 6 หน้า 10 จาก 14 -10 จีโนไทป์ 3 แบบคือ CRCR ควบคุมลักษณะดอกสีแดง CW CW ควบคุมลักษณะดอกสีขาวและจีโนไทป์ CRCW จะควบคุมลักษณะสีชมพูซึ่งเป็นสีก้ำกึ่งระหว่างสีแดงและสีขาวดังนั้นเมื่อนำต้นลิ้นมังกร Snapdragon ที่มีดอกสีแดง CRCR ผสมกับต้นลิ้นมังกรที่มีดอกสีขาว CW CW พบว่าลูกรุ่น F1 ที่ เกิดมีลักษณะเป็นดอกสีชมพูทั้งหมด CRCW หลังจากนั้นถ้านำลูกรุ่น F ผสมพันธุ์กันเอง Self Fertilization จะได้ลูกรุ่น F2 ที่มีสัดส่วนของฟีโนไทป์ดอกสีแดง ดอกสีชมพู ดอกสีขาวเท่ากับ 1:2:1 เช่นเดียวกับอัตราส่วนฟีโนไทป์ CRCR CRCW CW CW เช่นกันแสดงได้ดังภาพ ดูภาพ ประกอบ ชีววิทยาม.4 หมู่ 6 หน้า 11 จาก 14 -11 การข่มร่วมเป็นการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมที่สิ่งมีชีวิตที่เป็นเฮทีโรไซโกเต สามารถแสดงลักษณะอัลลีลทั้งสองรูปแบบ ดังนั้นการข่มแบบนี้จึงไม่สามารถระบุได้ชัดเจนว่าอัลลีล ใดเป็นอัลลีลที่ควบคุมลักษณะเด่น หรือลักษณะด้อยตัวอย่างเช่นระบบหมู่เลือด ABO ซึ่งมีอัลลีลที่ควล คุมมากว่า 2 แบบในยีนหนึ่งคู่เรียกว่า multiple allele multiple allele ซึ่งมีอัลลีลได้ทั้งหมด 3 แบบ คือ I A I B และ I โดยคนที่มีเลือดหมู่ AB จะมีจีโนไทป์เป็น IA I B ซึ่งทำให้ผิวของเซลล์เม็ดเลือดแดงมีการ แสดงออกของทั้งแอนติเจน A และแอนติเจน B ได้ดังนั้นอัลลีล IA และ IB จึงจัดว่ามีการข่มร่วมส่วนคน ที่มีเลือดหมู่ A อาจมีจีโนไทป์เป็น IA I A หรือ II ก็ได้เช่นเดียวกับคนที่มีเลือดหมู่ B อาจมีจีโนไทป์เป็น IBI B หรือ IB ดังนั้นจึงเห็นได้ว่าอัลลีล IA และ IB แสดงการข่มสมบูรณ์ต่ออัลลีล I ได้สำหรับคนที่มีเลือดหมู่ O จะมีจีโนไทป์เป็น IE ได้เพียงอย่างเดียว 3. มนุษย์พันธุศาสตร์เบื้องต้น Basic Human Genetics สัตว์เลี้ยงลูกด้วยน้ำนมรวมถึงมนุษย์แต่มีการกำหนดเพศโดยใช้โครโมโซมเพศระบบ XY System โดยเพศหญิงจะมีโครโมโซมเพศเป็น XX ขณะที่เพศชายจะมีโครโมโซมเพศเป็น XY ดังนั้น เพศหญิงจึงมีโครโมโซมทั้งหมด 46 แท่งแบ่งออกเป็นออโตโซมหรือโครโมโซมร่างกาย 44 แท่งและ มีโครโมโซมเพศเป็น XX 44 บวก X ขณะที่เพศชายจะมีโครโมโซมทั้งหมด 46 แท่งแบ่งออกเป็นออโต โซม 44 แท่ง และมีโครโมโซมเพศเป็น XY 44 บวก XC ดังนั้นเมื่อเพศหญิงสร้างไข่ด้วยการแบ่งเซลล์แบบ ไมโอซิสจะได้เซลล์ชายที่เป็น 22 บวก X โครโมโซมลดลงครึ่งหนึ่ง ส่วนเพศชายจะสร้างสเปิร์มด้วยการ แบ่งเซลล์แบบไมโอซิสและได้สเปิร์ม 2 แบบคือ 22 บวก X หรือ 22 บวก Y ซึ่งจะมารวมกับเซลล์ไข่และ สามารถกำหนดเพศในลูกที่เกิดขึ้นได้ดังภาพ ดูภาพประกอบ ชีววิทยาม.4 หมู่ 6 หน้า 12 จาก 14 ลบ 12 โครโมโซม X มีขนาดใหญ่กว่าโครโมโซม Y และมียีนต่างๆที่อยู่บนโครโมโซม X ซึ่งจะมี รูปแบบการถ่ายทอดลักษณะแตกต่างไปจากการทดลองของเมนเดล โดยนักพันธุศาสตร์เรียกยีนที่อยู่ บนโครโมโซม X นี้ว่า X ว่า X-link ยีนตำราบางเล่มอาจใช้คำว่า sex-link ยีนแทน ยีนที่อยู่บนโครโมโซม X เลยก็ได้ ถ้ามีความผิดปกติเกิดขึ้นบน X-link ยีนจะทำให้มีการแสดงออกมาได้โดยทั่วไป เพศชายมักมีการแสดงออกของความผิดปกติบน X-link ยีนมากกว่าเพศหญิงในกรณีที่มีการ แสดงออกของความผิดปกตินั้นเป็นลักษณะโดยเรียกรูปแบบการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมแบบนี้ ว่า X-linked recessive inheritance หรืออาจเรียกว่า X-linked recessive ทั้งนี้เพราะเพศชาย มีโครโมโซม X เพียงหนึ่งแท่งเท่านั้น ถ้าโครโมโซม X แท่งที่มีอยู่มีอัลลีลด้อยอยู่เพศชายจะสามารถ แสดงอาการของความผิดปกติได้ตัวอย่างของโรคที่มีการถ่ายทอดทางพันธุกรรมแบบ X-linked recessive เช่นโรคฮีโมฟิเลีย A เฮโมฟิเลีย A ที่ทำให้มีอาการเลือดไม่แข็งตัวได้ เพราะขาด โปรตีนที่จำเป็นในกระบวนการแข็งตัวของเลือด โรคตาบอดสีเขียวแดง Red Green Color Blindness ซึ่งเป็นโรค X-linked recessive ที่พบบ่อยที่สุดในมนุษย์ทำให้คนไข้ไม่สามารถแยกสี เชียและหรือสีแดงได้โรคภาวะพร่องเอนไซม์ G6PD ในขั้นตอนไกลโคไลซีสได้น้อยกว่าปกติ ส่งผล ให้เซลล์เม็ดเลือดแดงมีโอกาสแอตกออก เฮโมลิซิส ได้ง่ายนอกจากโรคทางพันธุกรรมที่ถ่ายทอด ผ่านลัดนาด้อยบนโครโมโซม X แล้วลักษณะหรือโรคบางอย่างอาจมีการถ่ายทอดผ่านอัลลีลที่ควบคุม ลักษณะบนโครโมโซม X เรียกลักษณะการควบคุมแบบนี้ว่า X-linked dominant inheritance นอการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมแบบนี้ พบได้ทั้งเพศชายและเพศหญิงในสัดส่วนที่ไม่แตกต่างกัน มากนั้นขึ้นกับจีโนไทป์ของพ่อและแม่โดยถ้าโครโมโซม X เพียงหนึ่งแท่งมีอัลลีลที่ก่อให้เกิดความผิด ปกติขึ้นก็สามารถทำให้คนไข้ที่ได้รับโครโมโซม X แท่งนี้แสดงความผิดปกติออกมาได้ตัวอย่างเช่น โรคขนยาวรุงรังตามใบหน้าลำตัวและแขนขา congenital hypertrichosis จากที่กล่าวมาจะเห็นได้ว่าความผิดปกติหรือลักษณะทางพันธุกรรมของมนุษย์มีรูปแบบ การถ่ายทอดลัดระทางพันธุกรรมได้ทั้งหมด 4 แบบหลักคือลักษณะทางพันธุกรรมที่ถูกควบคุมด้วยยีน ด้อยบนออโตโซม Autosomal Recessive Inheritance เช่นโรคผิวเผือกลักษณะทางพันธุกรรม ที่ถูกควบคุมด้วยยีนเด่นบนออโตโซม Autosomal Dominant Inheritance เช่นโรค Huntington's disease ลักษณะทางพันธุกรรมที่ถูกควบคุมด้วยยีนด้อยบนฝอโครโมโซม X X-linked Recessive Inheritance และลักษณะทางพันธุกรรมที่ถูกควบคุมด้วยยีนเด่นบนโครโมโซม X X-linked Dominant Inheritance ดังที่กล่าวมาแล้ว แต่การศึกษาเกี่ยวกับการถ่ายทอดลักษณะ ทางพันธุกรรมของมนุษย์จะสามารถศึกษาได้จากการวิเคราะห์สายพันธุประวัติ Pedigree Analysis ซึ่งสายพันธุ์ประวัติเป็นการเขียนรูปแบบการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมโดยการใช้สัญลักษณ์ต่างๆ ดังภาพ ดูภาพประกอบ โดยการวิเคราะห์สายพันธุประวัติ Pedigree Analysis ทำให้นักพันธุศาสตร์สามารถทำนายรูปแบบขององค์การถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรม และโอกาสที่ลูกที่เกิดขึ้นจะมีการแสดงออกของลักษณะต่างๆ เพื่อช่วยในการวางแผนครอบครัวและลดโอกาสที่จะเกิดความผิดปกติ ชีววิทยาม.4 หมู่ 6 หน้า 13 จาก 14 ลบ 13 ของลูกได้รูปแบบการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรม แต่ละแบบจะมีลักษณะเฉพาะที่แตกต่างกันออกไปดังสรุปลักษณะรูปแบบการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมแบบต่างๆ Autosomal Dominant Inheritance 6 ลักษณะทางพันธุกรรมจะถ่ายทอดไม่ข้ามรุ่น Non-skip Generation โอกาสที่พบในเพศชายและเพศหญิงใกล้เคียงกัน ถ้าคนที่เป็นโรคแต่งงานกับคนปกติโอกาสที่ลูกจะแสดงอาการของโรคจะเท่ากับ 50% คนที่เป็นโรคเป็น Heterozygote Autosomal Recessive Inheritance กลักษณะทางพันธุกรรมจะถ่ายทอดข้ามรุ่น Skip Generation โอกาสที่พบในเพศชายและเพศหญิงใกล้เคียงกัน มักพบกรณีที่พ่อและแม่ปกติแต่มีลูกที่แสดงอาการของโรค แสดงว่าพ่อและแม่เป็น Heterozygote ถ้าพ่อและแม่เป็นโรคลูกทุกคนจะแสดงอาการของโรค X-linked Dominant Inheritance กลักษณะทางพันธุกรรมจะถ่ายทอดไม่ข้ามรุ่น Non-skip Generation เพศหญิงมีโอกาสแสดงอาการของโรคมากกว่าเพศชาย ลูกชายที่เป็นโรคเกิดจากการถ่ายทอดลักษณะของโรคจากแม่ที่เป็นโรค ลูกสาวที่เป็นโรคอาจเกิดจากพ่อและหรือแม่ที่เป็นโรค ถ้าพ่อแสดงอาการของโรคลูกสาวทุกคนต้องแสดงอาการของโรค ชีววิทยาม.4 หมู่ 6 หน้า 14 จาก 14 ลบ 14 X-linked Recessive Inheritance กลักษณะทางพันธุกรรมจะถ่ายทอดข้ามรุ่น Skip Generation เพศชายมีโอกาสแสดงอาการของโรคมากกว่าเพศหญิง ลูกสาวทุกคนที่แสดงอาการของโรคมากกว่าเพศหญิง ลูกสาวทุกคนที่แสดงอาการของโรคต้องมีพ่อที่แสดงอาการของโรค ส่วนแม่อาจแสดง อาการของโรคหรือเป็นพาหะ heterozygote ก็ได้ ถ้าแม่แสดงอาการของโรคลูกชายทุกคนต้องแสดงอาการของโรค Y-linked recessive inheritance กลักษณะที่พบเฉพาะในเพศชายเท่านั้น การถ่ายทอดลักษณะจากพ่อสู่ลูกชายก ชีววิทยาม.4 หมู่ 6 บทที่ 7 หลักพันธุศาสตร์เบื้องต้น